สวัสดีพี่น้องประเทศไทย ผม เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยนะ วันนี้เขาเชิญผมมานะผมก็มากันแหละนะ สำหรับท่านใดที่ ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรก็ไม่สมควรต้องรู้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาทำไม วันนี้ก็ เป็นวันที่ผม จะนำความรู้มาให้พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะ นอกจากที่ผมจะให้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยได้ปลูกหมูปลูก ไก่ไว้กินแล้วผมก็ยังมีความรู้ให้พี่น้อง ยูทูบ ทุกคนที่ติดตามผมมามีความรู้ร่วมกับผมด้วย เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เรื่องของเรื่องคือ รู้จักไหมพรบอ่ะรู้จักป่ะพรบพรบ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถทุกคนมีกันหรือยังฮะมียังถ้ายังไม่มี ยังไม่มีไปปีนดูข้างบ้านข้างบ้านเขาทำยังไงกันถึงมี มันดียังไงพรบนะพรบพรบเนี่ยนอกจากจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรายังเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ครั้งละ สามหมื่น บาทนะแต่ก็คงไม่อยากให้เกิดกับทุกคนขอให้ทุกคนมี เพราะว่าทุกคนแข็งแรงอยู่แล้วขับมอเตอร์ไซค์ได้แบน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 ยกล้อปลื้ดกันทุกคนนะไม่เป็นห่วงไม่เป็นใย คิดว่าทุกคนจะปลอดภัยแต่ชีวิตของเราไม่แน่นอน ขอให้ทุกคนมีซะนะ อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ว้าวมากเลย อ่าพรบเนี่ยถ้าเกิดการสูญเสีย จากผู้ ขับขี่ ยานพาหนะแล้วเนี่ย จากสามแสนเนี่ยตอนนี้นะเขาให้เป็นห้าแสนแล้ว เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบเพราะฉะนั้นรู้เอาว่าพรบเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะ มีค่าชดเชย ค่ารักษาพยาบาลสามารถที่ต้องเบิกจ่ายได้เสียงเสียงลุงอาจจะดังไปหน่อยนะอืมอ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ลุงอาจจะพูดไม่ค่อยได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากรู้ให้ชัดเจนมากกว่านี้ นี่เลย สำนักงานคปภ.สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก อยากรู้เกี่ยวกับพรบ การประกันภัย
ต้องก้าวไป
ไว้ใจคปภ.
เพื่อไปให้ถึงจุดหมาย